กาาจนมัสบายดีทผู้ชมพบก,กับเทอรี่เล่าทัวรตอนนี้เฮาอยู่แถวๆวตลาดเศร้าและอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เฮาจะพามาเลาะซื้อเครื่องซื้อสินงไปอยู่แถวแถวตลาดกัวดินซึ่งว่าตลาดกัวดินก็นอยู่กรงมันขามกับตลาดเศร้าขามทางมาี่ก็แมนเลย วันนี้อากาศแจ่มใสดีขนาดเลยอยู่ที่นคนลพกเรีจันทร์ตอนช่วยๆในรถโปรไล่ปันแ้กเราจจอดไหนป่ะโอ้แถวแถวนี้ก็เจะขายสินไหม ขายเสือขายยังบอ<ม>เป็นสุดัะน้นเลยาง,งามๆเลยเนี่สุดนี่ก็มีอันนี้อันนี้นี่นี่นี่ยซ<ม>าวหู้หันนี่คนาาร้คัะทั้งหลังซิหันทั้งหลังหันทั้งหลังหันทั้งหลังหันทั้งคน,นงคงกินไหมกินอะไรหวานมันหนาบทแสบเนบาะ Mình sẽ ăn cắp hòm ô toàn thang nó đấy Nhàng to Thế này có tên là cái tà lá sầu Tức như nhà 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 là มาหล่อเบิงว่าแถวนี้ก็จะยังขายสินใหม่ขายยังเะบะกระสิบเหรอโนะอ้คนไลคยคนไลคโอูคัมคั ท้องแทถบ่อ๋อข้องเทียมอ,อันนี้เท่าไรสามสิบ <30. S 2> ยู่นี่เนาะหันขายสินไม้ที่เอามาเมือก่อนนะสายสีมึงดูแซบแทบอ๋ อนน่านนี่แหละไปไกคายถัอ่านสินไหมมาหล่อสื่อสุดไหมเข้าไปแม่นมาหล่อสื่อสุดไหมเด้อม,มาเนี่ ว่าคนมาตลาดลายเลือกสินก่อน 拜拜拜。Bye, bye, bye. พามาเลาตลาดเซาเนนะมืนเนี้ตลาดอ่าตลาดอยู่บริเวณตลาดโคดินเกาะนะแต่ประสบเป็นบริเวณแคมทางนี่ร้ายสินไหมเสือไหม ở <coughs> đây thử ta làố quá đấy lãi suất bọn lãi suất à ต่อไปโอ้แถวนี้เป็นทางเขาตลาดโคดินเที่ยวมาเมือ,กอ,องอมมอกอน่นีนะ หล่อมหาหมดพีเลยอันนี้ก็มีสินไหมข้างในได้ยังอ่ะหอมนุ่มนม,นม ทางเขาตลาดัวดินเก่าอ๋ออยู่นี่ก็มีลายๆนี่เป็นเสือเป็นยังไงเหลือเลยลายห่านคล้ายสุดไม้ลายมีลายเขาไปแน่ๆต่อไปกับสอดหอดผลละวินจันเซ็น,นเตอร์ฟาร์สั้นทางเส้นนี้ หมองี้เจ้าอ้อมหัวเนี่ยก็เป็นจุดที่ก็จเจ้ากำลังก่อสร้างตลาดใหม่ฮะเดี๋ยวไปเวียนมาเนาะเพราะว่ายังบได้สินโอ้มีลายหันหันขายสงบ่เนี่ยขายสินฮะเนี่ยขายจอกเซรามิก ขายเรือย่างๆอย่างนี้ทอนี่เล้นบอนอ้อมหวในแหละเป็นอันาน,านั้นเป็นจุดที่กำลังก่อสร้างเมรื่อก่อนแถวนี่ก็ไม่ไต้ร์หรันขายเสือผ่าเต็มไปหมดละกลับข้ามาดล้างหันที่เ้าเบิง์วังตอนทำยศนะมี่สุดง่ามหันเนี่ย ชุดงามหลายราคากะแพงแน่เกินกับเกรดอ่่ะเรรัน้ค อันก็มีอันนี้ไหนดิอะอันนี้อันนี้ก็มีทอปะปะข้าวไปกินรอยากกินข้าวอ้ปีกไก่ ริงี่<ล>ยนต็นทตนททัวรเราเมาเข้ากันส่ยังไงละ่ะเสื้อผืนเดียวสิ้นก็นได้แล้วเนาะไปจัดนเนาะจาเก็จะจา้เลอยอันนี้เลยเนาะ ไป,ไปตลาดเซาไหมอันนี้ตลาดสวยไปตลาดเซามีกิสื่อสอยเจักบาทมิกี่บาทนึ่ง ซื้อหันเลยเพิ่งกินราคาถือหันเลงามคือกันงงงงามเลยทำลงราคาแล้วเนี่ยไซปิดนมาดูปิดนมาดูอันนี้มันกระบอกคูแท้ด่คู่ันเัคือมวตเดคกเเอเสื้อนะที่อีกอันนี้มันเกันลมเนี่ยเป็ไอสั้นเออันนี้งามแบบนี้น่ สนั่นปะแชแน่้ะแห่ขามาแล้วงหยากตลาดเ้าไข่โม่รอได้หอบนึงแหละเเมยเมื่อยาง ยืนีเย็นดีอย,ย,ยู่ย่นี่นะราไปหาางการให้มนมามาหล่อตลาดเสามานี่กลับทีมงานบันหน้าไปเดินได้ได้ยังเนยได้สอยได้สอยอคุณนายได้ย,ยังณนยคุณนายได้ไลายบ้านหนั่นเราให้คก็ื่นอยู่ไหม บน,นีนแมนเป็นลานจอดรถดของตลาดเสาหมทอรธรรม,มุ้มค่าฝากในแมนหาพักีบต่อข้างแต่ว่าฝากโดนประมาณสองสโมงเนี่ยเจ้าจะเก็บ1 0พั0กีบอันนี้คือบริเวณเขเจ้าเก็บปีตนจะออกจากลานจอดนะ